วันนี้พาเพื่อนมาเที่ยวชมตึกรังษีเกษม ตึกสมัย เก่าอายุกว่าร้อยกว่าปี ที่โรงเรียนน่านคริสเตียนศึกษา ที่ตึกนี้มีมุมถ่ายรูปสวยๆมากมาย มองดูเหมือนไม่สวยแต่ถ่ายออกมาแล้วรูปสวยมากคลาสสิกจริงๆทัดจังมัวแต่ซ่อมจักรยาน นะ อ้าวพาเข้ามาชมตึกเก่า อายุร้อยกว่าปี ว่าสวยขนาดไหน นะ ตึกนี้มีเสน่ห์อยู่หลายหลายจุด เดี๋ยวจะอธิบาย ตามภาพเลยนะกันนะครับ ที่น่าสังเกต ก็ถามว่าตึกนี้มีกี่ชั้น อ่ะลองเดากันเอง นะครับ หน้าต่างตรงนี้ประหลาดไม่ได้ใช้ประโยชน์เช่นหน้าต่างทั่วไป นะ เป็นตึกเดียวที่มีปล่องไฟ นะ ภาพถ่ายโบราณนับพันภาพ ประตูหน้าต่างทรงโค้ง ที่หน้าต่างนี้เป็นออโต้ล็อกนะครับ จะถูกล็อกทันทีที่ปิดเพราะมีกลไกพิเศษที่ท่านนึกไม่ถึง กระดานดำสองฝั่ง นักเรียนดูได้ทั้งสองข้าง นักเรียนก็มีกระดานดำด้วยของตัวเองเขียนโต้ตอบกับคุณครู กรล่างกรบนลูกปิดกรประตูแบบโบราณ โอ้มีรูเยอะแยะเลยสำหรับระบายอากาศภายในตัวตึก ฐานรากของตึกเนี่ยใช้เป็นก้อนหินใหญ่ๆอ่ะก้อนหินดูก้อนหิน ก้อนหิน ครับ ทำไมพื้นระเบียงต้องเอียงด้วยก็คือให้น้ำระบายไหลออกไป นะ ตู้นิรภัย หัวเสาก็แบบนี้ก็มีด้วยนะ ที่ตรงเนี่ยเขาจะมีไม้เป็นทัส เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตรง
การพลิก
กันพลิกอ๋อใช่โต๊ะนักเรียนนี่มาต่อกันเป็นวงกลมได้ด้วย นะโต๊ะนี้ก็ขยายได้เป็นโต๊ะประชุม เตาผิงในตึกอีก โอ้โห โต๊ะนี่ไม่ต้องใช้ประตูประตูตะปูนะครับอืม อ่ะเราลองดูสิ อ๋อนี่มีตะปู อ้าวข้างหน้านี่เป็น โต๊ะที่ขยายได้
เราขยายได้ที่บ้านเราก็ทำไปขายที่บ้านเรา
ฮะ
ก็ทำไปขายที่บ้านเราใช้ใช้ตายแบบนี้แต่ก็ทำสวยกว่านี้หน่อย
อ๋อ
ก็ทำไปขายที่
ครับ
เอาป่ะมาจากไหนครับ ตามมาจากกรุงเทพ
นี่โต๊ะนี้ยืดได้
ครับเดือนกว่า เดือนกว่า ครับออกจากกรุงเทพไปทางตะวันออกก่อนไปจันทบุรีฉะเชิงเทราจันทบุรีระยองจันทบุรี ข้ามข้ามเขามา
อ่ะไปดูพิพิธภัณฑ์
มาข้ามเขาขึ้นมาทางสระแก้ว
เครื่องใช้ไม้สอยสมัยโบราณ
อะไรจากประเทศสระแก้วแล้วก็มาบุรีรัมย์ บุรีรัมย์แล้วก็มา
อันนี้คุณครูนะครับคุณครูก็สวย ทีเดียว อ้าวยุคสมัยหินเป็นขวานเป็นมีด ขวานหินครับ ไอ้ส่วนตัวนี้เป็นตัวบดหรือเปล่าไม่รู้ปั่น ปั่นแบบออโต้หมุนเอง
นี่จุดไฟ
อ๋อที่จุดไฟใช่ไหม อ๋อมันจะมีเชือกพันแกนให้หมุนไปหมุนมาตาช่างสมัยโบราณ อ่าเครื่องช่าง นะแร่ต่างๆ เอานี่คันไถ คันไถคันไถ อ่า มี เงินสมัยโบราณ อ่า มีซอซอซึงใช่ไหม หรืออะไร บืน หน้าไม้ <laughs> แรกมีมิชชันนารีที่นั่น ตึกนี้กำลังระดมเงินเพื่อปรับปรุงฐานรากนะครับฐานรากเริ่มทรุดโทรม นะวันก่อนมาเนี่ยเขาขุดฐานรากตรงนี้ลงไป ให้ดูว่าข้างล่างเนี่ยเป็นไม้สักท่อนใหญ่ๆนะเริ่มผุพัง นะ ก็เลยต้องบริจาคเงินกัน เพื่อเป็นทุน ในการปรับปรุงห้องน้ำ บริการนักท่องเที่ยว ดูทันสมัยสวยงาม ห้องพยาบาล อันนี้ถ้าดูระเบียงไม้เนี่ยคาน คานจะเอียงเอียงออกไปข้างนอก นะครับเพื่อให้น้ำฝนเวลาตกลงมาจะได้ไหลออก ไม่ไม่ขัง นี่ตึก ห้องนี้นี่สวย นะห้องนี้ มีมุมถ่ายภาพสวยๆเยอะ ครั้งที่แล้วมีมาสเตอร์อาสาถ่ายให้ แกรู้มุมกล้องมากๆ เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยเราไปนั่ง action ที่โต๊ะ เป็นผู้อำนวยการผอ.โรงเรียน ถ่ายออกมาแล้วโอ้ไม่น่าเชื่อสวยจริงๆ ห้องครัว อ่ะไปดูแวบมาดูข้างนอกนี่นี่เขาขุดอะไรกันเอ่ย สงสัยบอกเกิดสมัยโบราณหรือเปล่า อ่ะย้ายกลับมาทางนี้ ต้องยืนที่บันไดแล้วก็ยืนแถวๆนี้มี นี่ห้องรับแขก ถ่ายออกมาแล้วมีเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยมุมนี้เนี่ยสวยจริงๆครับ
ห้องนั้นมีของเก่าเยอะ
ถ้ายืนเป็นกลุ่มครอบครัวถ่ายออกมาเนี่ยสวยมาก นะติดความโค้งของผนัง ลองดูนะครับ มุมนี้ action ถ่ายรูปครอบครัว นะหรือจะไปนั่งอยู่ข้างๆทีวีทำท่าโทรศัพท์คุยกันเป็นแบบนักธุรกิจ โอ้โหเยี่ยมไม่เบา นะ วันก่อนก็มายืนตรงบันได จับหัว หัวบันไดถ่ายรูปขึ้นไปโอ้โหสวยจริงๆ <laughs> โม้ไปเรื่อยเรา อ๋อ ให้ชมงาน มีสาวมาเซลฟี่ กับประตูโบราณหน้าต่างโบราณ พี่ไกรสอน action โทรศัพท์หา ภรรยาหน่อยเนี่ยนั่งเลยเก้าอี้ ไปไหนละ <laughs> เอาแต่ถ่ายรูป
อะไรนะ
นี่นั่งโทรศัพท์ไง
อ๋อ
อ่า เราจะเอาตรงนี้ก่อนเหรอมุมนี้ โอเค ว้าว ไอ้นี่มันมันถ่ายรูปได้ป่ะไม่รู้ ถ่ายไม่ได้ ไลฟ์สดถ่ายรูปไม่ได้
โอเคไม่เป็นไรนะ
ครับ อ่าทับจังมาแล้ว เนี่ยไปนั่งกันสองเก้าอี้แล้วก็ถ่ายรูปออกมาให้ติดโค้งๆเนี่ยโอ้โหสวยมาก
นี่ห้องพักครูหรือไง
ห้องรับแขกคุยกับผู้ปกครอง
แสดงว่าตึกนี้เขาอนุรักษ์ไม่ใช้แล้ว ตั้งแต่สมัยโอ้ยเนาะ สวย ใช่เหรอไม่ใช่ใหม่เหรอ อ๋อใช่แต่โคมไฟไม่ใช่
คือวันหนึ่งเนี่ยประมาณ
อ่ะมาดูที่สุธรรม
ใช่ไหมครับ เออ
โม
เดินทางก็มีแปดสิบกิโลอยากกลับ ครับ
<laughs>
นี่หน้า firm มากเลยค่ะ
นี่ สี่หกสิบห้า
ดูไม่แก่เลยค่ะ
มาก็ปั่นจักรยานเรื่อยๆ
พวกเราห้าสิบห้าก็ขนาดนี้แล้วเนี่ย
ฮะเท่าไหร่นะ
ถ้าปั่นทุกวันก็ปั่นได้
หกสิบห้า
หกสิบ
ไม่พวกเรา
ห้าสิบห้า
ปั่นได้ปั่นได้ถ้าปั่นก็ปั่นได้อยู่มีมีผู้หญิงปั่นก็เยอะอยู่ในที่จะรู้จัก
ครับ ไอ้ก็ปั่น แบบอาทิตย์หนึ่งปั่น มีจักรยานมีอะไรมีชุดมีอะไรเรียบร้อยคือ
เออแต่ถ้าปั่นประเภทความเร็วนะส่วนใหญ่คน
ปั่นสองครั้ง
น้ำจุดสึก ไป เปิดตาไป